โอ้ยข่อยเสียดายจนว่ามื้อนั้นข่อยมาถอนหญ้ามีคนลุงคนหนึงมาขายลอตเตอรี่อีกามันมาฮ้องนะ
อ่า
เพิ่นก็จอดบางนั้นเพิ่นว่าได้จังได๋ซะว่าข่อยว่าอีกามันมาฮ้อง79 79ว่านะมันก็ออกอีหลี79น่ะ
อ๋ออีกามาร้อง กาน่ะมาร้องบอกว่า79 79
จ้า
ตอนนี้มันห้องว่า209
โอ้บ่ทันฮ้อง
ก็ งวดที่แล้วพลาดน้ำ
พลาดจังว่า
พลาด
โอ้
วันนี้จะหายไปห้องเองเลย
ย ใจหายจนว่าลง
อ่ะมาแท้ๆ
และปลาคอยมันไปบอกเขาจังได๋ว่า79 79ทีล่ะ
โอ้ย79 79
อุ้ย เพิ่นก็ถ่ายรูปเอานำเพิ่นก็เขียนเพิ่นก็เบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นโอ้ยบ่มีดอกสาเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อก่อนเพิ่นว่านะเพิ่นมาขายลอตเตอรี่นำ
อ่า ครับ
10 โมงมีคนมาอยู่
เพิ่งมาถาม นาสวยไหมไหนนาไหนข้าวไหนข้าวสวยไหม
ก็นี้ข้าวข่อยยังว่ามันตายเออตีสุปีบ่เคยตายพ่อเถื่อมีแต่เขาล่มหมด
โอ้ยข้าวงามเลย อ่า
ปีนี้ลงไปสองครั้งเลยนั่น
งาม
โอ้ยบ่มีไผสู้ได้และเขาข่อย
โอ้ อันนั้นอิหยังนั่นแม่งอะนะดำๆเต็มเลย
โอ้ยนา
ฮะ
โอ้ยชาวนา
โอ้ บ่ได้กินดอกปีนี้ข่อย
บ่ได้กินดอกนอกปีนี้
ว่าสิมาลงไผ่เขียวมันลงบ่ได้นั่นสองคนทุกปีก็มาลงอยู่ได้ป้าอยู่
อ๋อ ปลาได้บ้างอยู่
ได้เทื่อละกระสอบปุ๋ยที่เนาะ
ได้หลายดิ
อือ
นี่นะใส่มองตรงนี้นะ
นะตรงท่อนั่นแหละนั่นมองนั้นไผ่ซานเขียว
อ๋อ ที่ลุงจะยืนดูอยู่น่ะ
นู่นตรงทางนู่นใช่ไหม
อ๋อคนละฝั่งกัน อ๋อแต่ตรงมอไซค์นั้นป่ะ
ตรงอีสานเขียวนะมองท่อมองลงท่อ
มองท่อมองลงท่อ ได้หลายที่เรากระสอบปุ๋ยเอาไปไหนนึกมัน
ก็ไปแจกพี่แจกน้องที่เนาะ
แจกพี่แจกน้อง
จ้ะ
นี่
มัน
มี
บ่มีน้ำมา2 ปีนี่แหละบ่ค่อยได้ปลา
ไม่ค่อยได้ปลา
ยาวไปหอดฝุ่นด้วยบ่
ยาวสุดพุ่นเลยสุดหวยพุ่น
โอ้
ทั้งสองฝั่งเลยสุดพุ่นเลย
โอ้ยเวลาเขามาเฮ็ดทางเขาสิบ่เอาเบิดบ่นี่
เอาก็เอาสิ ก็เอาสิเนาะ
ทางนี้เสาไฟฟ้าพุ่นบ่
จ้ะ
ข้างยังพูดแล้วเนาะ
เออก็เขา ข่อยก็เฮ็ดออกมานั่นแหละคือกันเนาะ
ได้ฝันถึงหลักกิโลบ้างบ่
บ่ค่อย
ฮะ
บ่
ไม่ได้ฝันเลย
บ่ฝันเลย
โอ้ย
ฝันแต่ลูกดิจากบ้านเลย
มีเลขมักบ่หลักกิโลมีเลขมักหลักกิโลบ่
ก็มัก20เลยข่อย
มัก20อยู่
จ้ะ
โอ้มัก20ในปลาหลายได้ปลาหลายบ่ตา
ปีนี้บ่มี
ฮะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นใส่เบ็ดได้เพิ่นได้ปลาซ่อน
เขาได้ปลาซ่อนกินแล้วบ่
ไงซ้ำจ้ะ กินแล้ว
สิขอไปปล่อย
ปลาดุกก็กินแล้ว ไปเห็นหยังหาของกินบ่มี
ว่าสิมาเบิ่งเลขนะฮะ
ตามเพิ่นตีเพิ่นว่ามีคนมาอยู่บ่เพิ่นว่า
มีคนมาบ่
หมู่บ้านนี่โอ้มาซุมื้อ
มาซุมือ
มื้อนี้นะเพิ่นว่าสามมื้อนี้
มื้อนี้ก็คนศรีสะเกษมาบ่
มาศรีสะเกษเขาได้บ่ถึงเขามา
ก็มา
จักมาบ่ทัน
มาบ่ทัน
เห็นแต่รถขี่รถออกไป
โอ้ยซุมือที่คนมาไหว้บ่อยเนาะ
ประจำ
มาขอ
ไปมาแหละไปมาแหละ
มื้อละ 2-3 คน
มือละ 2-3 คนมือละ 2-3คน
มาจากไสจากไสข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้
เทื่อก็มาเป็นกลุ่ม
มาเป็นกลุ่ม
ครับ
อ้าว มื้อนี้สิมาเบิ่งอาจารย์อุด
จ้ะ
มานะครับ วันนี้ก็เดินทางมานะครับ ก็ที่หลักกิโลนะครับ หลักกิโลเหมือนเดิมนะครับ ก็อยากได้ศาลแล้วเด้เขาบอกนะ
บ่
เขาบอกอยากได้ศาลแล้วนะ ก็
จะสรุปตัวเลข
โอ้นี่เสื้อมีทั้งเสื้อผู้เฒ่าเสื้อหยังเนาะนะครับ มากันเยอะแยะเลยเราต้องเอาอันนี้ออกครับพี่อุ๊ด
อืม
มันบังเยอะ
เออเหรอ
จะสิมาเฮ็ดก็เฮ็ดทางไหน
ตรงนี้
เห็นเพื่อนเห็นคนนะ
สิเฮ็ดเฮือนในหมองนู่นครับ
ทางนี้แล้วจะมันสิถูกเนาะทางนั้นมันบ่
เจ้าของหน้าเขาบอกแล้วอย่าไปโลด
ฮะ
บัดเจ้าของนาเพิ่นมาเพิ่นสิมาเอาทางขึ้นหมองนี้นะทางรถ
อ๋อได้
อืม
ขึ้นไหนมันว่าเป็นหยังดอก
อืม
เฮามาเฮ็ดหมองนี้
ยานมึงจะมาเฮ็ดทางนี้นะมันสิถูกกับเฮือนเขา
น้อยๆบ่
เขาจะมายกเฮือนนะ
เฮ็ดตรงนี้จักหน่อยหน่อยเดียวเฮ็ดหน่อยเดียวเฮ็ดหมองนี้
เออเฮ็ดใหญ่ฝนมันตกเนาะ
ครับอย่าให้ฝนมันตกให้เขาอยู่
กับนับถือเพิ่นนั่นแหละมากับไหว้ซุมื้อนั่นแหละ
ครับ มาก็ไหว้ตลอดเนาะ
จ้ะจ้ะเพิ่นก็บ่ให้ได้เพิ่นไปตัวลุงตีเพิ่นไปฮอดเฮือนมันตี
ไหน
หืม
หลักกิโลนี่
จ้ะเพิ่นไปบอก92
ไปบอก 92
บ่
งวดที่90นั่น
งวดที่90ไปบอก92 ไปตัว
ข่อยซื้อเละเลย
โอ้ย ตาบ่ได้มาไหว้เนาะ
เพิ่นมาไหว้ตัวมื้อนั้น
มาไหว้บ่ได้บอกเขาบ่
เพิ่นก็ไปเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้
เออน่าเห็นบ่เห็นบ่เขาก็เลยไปตัว
เพิ่นถามกับเพิ่นก็บ่ได้เว้านำได้
เออ
เออคนนั้นบ่ได้เว้านำเพิ่นได้เพิ่นก็ใส่เสื้อเบอร์เก่าไป
ใ
นั่นเพิ่นไปซื้อมันก็ถึง90มันบ่
ส่เสื้อเบอร์เก่า
จ้ะ
ใส่เสื้อเลข9นะ
จ้ะ
เลข9ที่นี่ใส่ไป
ถามเพิ่นนี่
อ๋อ ไปหา เออพี่อุ๊ดเอาไปไว้โน่นเลย
ไปทั้งสองคืนพุ่นสอง
เอาออกมันบัง
ไปสองคืนเลย
คืน จ้ะ
โอ้ยไปหา2คืนเลย
จ้ะ
อืม
เพิ่นไปคืนแรกเพิ่นบ่เว้านำเพิ่นถามมาเฮ็ดหยัง
นี่ ครับ
เออเพิ่นก็หันหลังกลับมาเลยบัดนี้คืนที่สองเพิ่นไปเพิ่นว่า
อืม
มาคืนแรกคือถามคือบ่เว้าเพิ่นว่านะบัดนี้เพิ่นก็สิกลับเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเพิ่นบอกเลข92เลย
ออกเลข92สิออกมือนี่บ่ตะอุด
จักแล้วมัน
ได้เขียนไว้บ่ 92
สิออกงวดนี้บ่ล่ะ
บ่ได้เขียน
92มันสิออกงวดนี้บ่อาจจะเป็นไปได้เด้
จังว่า แม่น
เพราะว่าเขาเมื่องวดนี้เขาออก90นี่เนาะ
เออ
จ้ะ
นี่90มันก็มี9 มี0อยู่มองนี่
โอ้ย ไปลงแต่92 92 ตีเพิ่นบอกว่าเอา 92 เต็มเลยเพิ่นว่า
นี่มี 90 มีมองนี่อาจจะกระโดดไปจังซี่ก็ได้อาจจะกระโดด
ครับ เออ
ไปนี่เลยก็ได้9 92ในงวดผ่านมา
วันนี้ข่อยก็เลยว่าไปทางนี้วันเราก็ไปบอกแต่หมู่เพิ่นบัดจะเตี้ยของบ่บอกไปบาดนี้นะ
90ก็เหลือ 20 92 นี่แหละเนาะ เหลือ 20 92 27 21
จ้ะ
คุยดังๆเห็นไหม21 18 28ว่า ให้มันออกเด้
ออกมาเลยนะ
ออกมาเลย
อย่าไปตัวอย่าไปตัว
เดี๋ยวมาดูเลข รอดูเลขอาจารย์อุ๊ดนะครับ ก็ขอบคุณ เพราะตอนนี้เรากำลังรวบรวมงบนะครับ ก็ได้มา
เปียกเนาะยายเนาะ
ได้งบมาแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับได้งบมา
จะได้มาวางธูปวางเทียนนะเวลาคนมาเขาจะได้วางนะ
เพราะว่าวางอย่างนี้มันไม่ดีอยากจะทำให้มันดีกว่านี้นะ
จ้า มัน คนผ่านมามันก็ไม่สวยเนาะ
เดี๋ยวจะมาทำให้ดีกว่านี้ ถ้างวดนี้ออกอีก ก็ขอให้ ได้แน่ได้แน่เนาะจะอุดเนาะ
เอาไปเลย209
โอ้คุณยายบอกเลยนะ209
อีหยังเกาะ
เอาไปเลย209
อีหยังเกาะจะว่าตัวใดเกาะ
209
โอ้ 209
209
ลุงคอยเสียดายจนว่ามื้อนั้นคอยมาถอนหญ้ามีคนลุงคนนึงมาขายลอตเตอรี่อีกามันมาห้องนะ
อ่า
อ๋อ
เพิ่นกระจอดบางนั้นเพิ่นว่าได้จังได๋ซะว่าข่อยว่าอีกามันมาห้อง79 79ว่านะมันก็ออกอีหลี79น่ะ
อ๋ออีกามาร้อง กาน่ะมาร้องบอกว่า79 79
จ้า
ตอนนี้มันห้องว่า209
โอ้บ่ทันห้อง
อ๋อบ่
มาสุนี้บ่ทันห้องข่อยเว้า
บ่ห้อง
ไม่ได้ห้อง
ไปเองนะข่อยว่าเออ
ห้องเอง
ห้อง
แล้วก็
ห้องเอง
งวดที่แล้วพลาดน้ำ
พลาดจังว่า
พลาด
โอ
วันนี้จะหายไป้ห้องเองเลย
ย ใจหายจนมาลงทุนโอ้ยบ่ได้เลยว่า
อ่ะงวดนี้แหละงวดนี้แหละมา
และปากคอยมันไปบอกเขาจังได้ว่า79
แท้ๆ
79ทีละ
โอ้79 79
อุ้ย เพิ่นก็ถ่ายรูปอันนั้นเพิ่นก็เขียนเพิ่นก็เบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นโอ้ยบ่มีดอกสาเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อก่อนเพิ่นว่านะเพิ่นมาขายลอตเตอรี่นำข่อยสิได้คือกัน
อ่า ครับ เสียดายเสียดายอ่ะแต่อุด อ่ะพี่อุดได้ยังจะสรุปตัวเลขให้หรือยัง
เดี๋ยว
อูดกำลังทำความสะอาดอยู่
ใจเย็นๆ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
ใจเย็นๆกำลังทำความสะอาดก่อน
ทำความสะอาดให้ไกล
อันนี้ไว้ข้างหน้าดีไหม
อันไหนอาจารย์อุด
นี่
อ๋อไม่ต้องไว้ข้างหลังงานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะ
เนาะ
ทำความสะอาด
เบิ่ง
เอายายซอยเห็นเนี่ย
บ่เห็น
เอ
ทำความสะอาดยาย
อย่ายซอยล้างถ้วยล้างจาน
เออ
ค่อยได้ออกมาดอกมัน
เออ
เดี๋ยวมีเฮือนสิเอาไปเก็บในเฮือนแน่เนาะ
ขี่รถบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวไปกินในเฮือนนั่นแหละ
รอเฮือนก่อน
จักรยานขี่มามันก็เมื่อย
รอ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 ให้
ขา
งวดนี้ขอให้ถูกขอให้ปังขอให้โดนเห็นไหมหลายหลายคนเอานี่มาก็ตากฝนมันก็จะใช้ไม่ได้เลยนะ จะใช้ไม่ได้เลยก็คือใช้ไม่ได้เพราะเปียกหมดแล้ว
นี่ขอบคุณน้องกะทิก็ได้
จุดก็บ่ติดหยังดอก ซ้ำเอามาเป็นกองขยะทิ้งนั่นแหละเนาะ
เพราะว่ามันบ่มี
นะ
กินน้ำเพิ่นน้ำ
ห่มเนาะบ่มีห่ม
เพราะมันไม่มีร่มนะครับก็
ถ้ามีร่ม
เรา ได้คุยกันแล้วเราจะสร้างคือจะสร้างศาลาข้างหลังนะครับช่วงนาตรงนั้นนะช่วงนานะครับช่วงนาที่เราปัก ก็จะทำเป็น ศาลากระท่อมไว้ให้นะครับ เพราะว่าจะได้หลบแดดหลบฝนนะครับหลบแดดหลบฝนนะครับ แล้วก็ หวังว่า งวดนี้จะมานะครับ ก็ได้ปัจจัยเล็ก ๆ น้อยๆแล้วก็พี่อุ๊ดช่วยมันแล้ว500พี่สมุทรช่วยมันแล้ว400แล้วก็วันนั้น ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ช่วยมา100นะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยอีกทาง FC นะครับ หลายๆ คนผมยังจำไม่ได้ ก็รวมๆตอนนี้อยู่ประมาณ 2,000 แล้วนะครับ รวมๆ 2,000 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเพิ่มเติมสร้าง สร้างกันนะเพราะว่าเขาอยากได้เราก็ต้องให้เขานะครับ เพราะว่าได้โชคได้ลาภกับเขามาทั้งหมด12งวดแล้ว
12
งวดนี้จะเป็นงวดที่13งวดที่13จะเข้ามาไหมนะครับงวดที่13จะเข้ามาไหมนะใจตอนนี้เล็งกันอยู่ที่ ใจตอนนี้เล็งกันอยู่ที่209กับ29 20และก็27
ยายจุดไหม
27 28 18 17เนาะตาอุด
ครับ
ช่วงนี้เราคิดกันไว้แค่วันนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูเลขของพี่อุดเลขของพี่อุดนะเลขของพี่อุดจะให้เลขอะไรครับ เลขของพี่อุดจะให้เลขอะไรนะครับ เพราะว่างวดนี้ก็มี15นะครับให้คุณยายจุดบอกก่อนเด้อ
มีไฟแช็กไหม
มีบอกไฟแช็กให้คุณยายจุดบอกก่อน บอกให้ออกเด้อมือนี่งวดนี้ขอให้ออกเลขคุณยายนำยายบอกว่า20ขอให้มาถ้ามานี่ <coughs> จะจัดมาแน่แหละยังไงก็ต้องมาไม่มาก็ต้องมายังไงก็ต้องมาใช่ไหมยาย
ลมมันตีเนาะ
ยังไงก็ต้องมายังไงก็ต้องมางวดนี้ยังไงก็ต้องมาจุดธูปหนึ่งดอกบอกวิญญาณหลักกิโลจุดธูปหนึ่งดอกบอกวิญญาณหลักกิโลเป็นหยัง
ทำนี่ก็ติ
ก้มหลายปวดหัว
ก้มหลายความดันขึ้นแล้วเจ้า
ด้านขึ้นแล้วเจ้า
ขอให้มาขอให้โดนสาธุสาธุเนาะยายเนาะ
จ้า
ขอให้มายายมักเลข209ยายบอกว่างวดนี้ต้องมา209บอกเลยเว้าเลยดังๆ209 29 29ยายบอกว่างั้นยายบอกว่า29เขาไปตัวจังไหนเนาะเขาไปตัวจังไหนเมื่อคืนงวด
เขาไปตัวอีหลีเลยนี่อย่าไปตัวเด้องวดนี้ให้อีหลีเด้อให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานทุกคนเด้อ
ไปตัวอีหลีเลย ตัว นะขอบคุณคุณยายหลายครับงวดนี้บอกว่ายายชอบ209แล้วก็เขาไปบอกว่าบอกกับยายเมื่องวดที่แล้วไปเข้าฝันคุณลุงคุณตาบอกว่าให้ซื้อ29ตัวให้ออกไปออก 90เอ้ยคุณตาบ่นับถือที่นี่
ก็ยังว่า ได้
<laughs> เขาไปบอกเขาไปแกล้งเนาะบ่ได้
นับถือแล้วงวดนี้ก็นับถือแล้วบ่มีหยังเอามาให้กินแล้วน้ำเริ่มเอามาให้กินแล้ว
มางวดนี้แล้วบ่ ตามงวดนี้ต่อ ขอให้ออกขอให้ออกตามงวดนี้ต่อ
ให้ออกเด้อ บอกมาเลย
20 29 27 28 18 17 15 19ให้ออก
อย่าลืม15เด้อเนาะ15นี่พวกเราตามกันมานานแล้วนะครับ
ตาม
15เลข15